ก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาที่ท่านสวพูดว่าตัวท่านสวเป็นคนที่ร่างให้สวมีอำนาจเลือกนายก จนมาถึงตอนนี้ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่ได้รู้สึกยังไง เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วคิดแบบนี้ แต่พอวันนี้วันเวลามันเปลี่ยน แล้วบอกเฮ้ยเราจะยืนแข็งโดเอาหลักการเดิมเนี่ย ผมว่าคนแบบนี้ไม่น่าจะถูกต้อง แต่วันเวลาที่มันเปลี่ยนแล้ว มันไม่น่าจะใช่ ผิดแล้ว ก็แก้ไขใหม่ได้ วันนี้ถูกวันต่อไปอาจจะไม่ถูกก็ได้ การเมืองของประเทศเราเนี่ยมันไม่มีความมั่นคง นักการเมืองที่มาจากระบอบประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งเป็นระบบที่ทุกคนเรียกร้อง แต่พอพอมีอำนาจเสร็จเอาอำนาจนั้นมาแสวงประโยชน์มาโกงกินมาทุจริตมาคอร์รัปชันจึงทำให้ระบบอื่นเนี่ยมันเข้ามาล้มระบบประชาธิปไตย ประการที่สอง ทำอย่างไรให้ระบบการเลือกตั้งของบ้านนี้เมืองนี้ เกิดความเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมทำให้เราได้นักการเมือง ที่ไม่ได้มาจากการโกงกินเราก็จะได้นักการเมืองน้ำดี แต่ปรากฏว่า ไม่ได้มีการกระทำมาเลยจะไปหวังกฎหมายเนี่ยอย่างเดียวมันคงยากปลุกจิตสำนึกให้คนตื่นตัวปฏิเสธการเลือกตั้งที่มันทุจริตปฏิเสธนักการเมืองที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงปฏิเสธความชั่วร้ายต่างๆผมเนี่ยตอนที่เป็นสปชสปทจนกระทั่งมาทุกวันนี้ หวังในสองเรื่องนี้แต่ ยังไม่ได้ การเมืองยังเป็นไปในรูปแบบเดิมๆนักการเมืองที่เราเห็นก็ยังเป็นไปในแบบเดิมๆอันนี้ก็บอกตรงๆเลยว่ารู้สึกผิดหวังกับตลอดระยะเวลาที่หวังจะปฏิรูปในเรื่องนี้
แสดงว่า หก ปีที่ผ่านมานี้แทบจะไม่มีประโยชน์เลยไหมครับ
โอ้ห้าห้าหกปีเนี่ยถ้าเราจะไปพูดอย่างนั้นก็แรงเกินไป สิ่งที่เขาทำมาคือหนึ่งสามารถสร้างความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในแผ่นดินอันเนี้ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่พลเอกประยุทธ์ทำได้แต่เผอิญมันยังไม่เป็นเรื่องที่กระแทกแรงๆที่ผมตั้งใจคือเรื่องการเมือง กับการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งผมบอกตรงๆว่ายังไม่ได้ดังที่ผมหวังและต้องการไว้แต่เรื่องอื่นๆปฏิเสธว่าเฮ้ยล้มเหลวผิดพลาดอันอย่างนั้นอาจจะมากเกินไป หนึ่งเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรี ผมว่าหมดความจำเป็นแล้ว เพราะว่าสวก็ไม่ควรจะโหวตนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป เพราะเอาไว้ลังแต่จะเกิดความขัดแย้งเกิดความแตกแยก ประเด็นที่สองที่ผมพูดมาโดยตลอดว่าเรื่องผบ.เหล่าทัพที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้มาเป็นโดยตำแหน่ง ผมมานั่งอยู่แล้วก็ประชุมร่วมกันมาปีกว่าแล้วเนี่ย ผมว่าเอาเวลาเอาความรู้ความสามารถโดยตำแหน่งของท่านเนี่ย ไปทำงานในหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลังจะเหมาะกว่า เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมก็เห็นว่าควรแก้ ประเด็นที่สามเนี่ยผมเห็นว่าระบบ ที่มาของสว ที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าจะต้องมาจากการเลือกกันเองของสาขาอาชีพเนี่ยเป็นรายละเอียดเยอะมาก แต่ผมคิดว่าควรจะต้องแก้นะฮะ สุดท้ายที่ผมเห็นชัดๆ กระบวนการสรรหากระบวนการได้มาและคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆในองค์กรอิสระ น่าจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มีความหลากหลายของบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่ง รวมทั้งกระบวนการสรรหาก็น่าจะให้มันมีวิธีการที่ พูดได้ง่ายว่าให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากกว่านี้ ผมเนี่ยเห็นได้ทั้งสองเรื่อง นะเพราะรายมาตราเนี่ย ก็สามารถแก้ได้เร็ว เพราะบางเรื่องมันไม่ต้องไปทำประชามติการแก้สองห้าหกที่มีสสรเนี่ยมันใช้เวลาบางเรื่องมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยปีครึ่งหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยอาจจะช้าหรืออาจจะไม่ทนต่อปัญหาของความเรียกร้องหรือข้อขัดแย้งเพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่เป็นรายมาตราทำได้เร็วผมก็ไม่ขัดข้อง อันไหนที่เห็นว่าจะต้องตั้งสสรผมก็สนับสนุนเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวสนับสนุนทั้งรายมาตราสนับสนุนทั้งการมีสสรเพราะถือว่าทุกเรื่อง เป็นเสียงที่จะตัดสินโดยประชาชนทั้งสิ้นผมสนับสนุนเต็มที่